สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
สวัสดีครับเฮ้ฮัลโหลนี่ฮะมีชาว
โอ้ยโอ้ยคันหลังคันหลังคันหลัง
ต่างชาติเราอันนี้ก็ นั่งแพ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยชวนฝรั่งมาฝรั่งฝรั่งมาฝรั่งมาขวาเฮ้ย
หุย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 ฝรั่งฝรั่ง
speak นิดหน่อย speak นิดหน่อย speak speak
เฮ้ยต้อง ถอด
ฮัลโหลโอ้ย
นิดหน่อย
มีฝรั่งนะครับสามสาวมากัน How are you? Yeah.
Where you from?
นี่นี่นี่
อ๋อ England.
England.
นี่ตัวจริงนี่คนนี้ของจริง นี่
How long you been there?
คุณ ปั้นจันนี่
How long you been here?
นี่เขาคล่องมาก นี่
Bye.
นี่ฮะ โอ้ไม่คุยกับผู้ชายเลยโอ้ยคุยแต่กับผู้หญิงโอ้โหคนนี้
No, no.
โอ้ยโอ้ย
สมัครโมโนแม็กซ์ดูหนังและซีรีส์มันๆ แบบเต็ม max ดูได้ไม่อั้นทุกที่ทุกเวลา กดสมัครเลย
โอ้โห เต็มเต็มฮะเต็มเต็ม
ช้างนี่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของบ้านเราดูแลเขาให้ดีรักษาเขาให้ดีแล้วก็ เขาฉลาดเหมือนมนุษย์เลยนะถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดนะช้างเนี่ยมีความ เขาเรียกว่ามีความฉลาดเหมือนเด็กอายุประมาณ 4-5 ขวบเลยนะก็คือฟังเรารู้เรื่องทุกอย่างอ่ะ เราจะเห็นว่า ดวงตาเนี่ย บ่งบอกทุกอย่างจริงเวลาเรามาดูสัตว์ใหญ่ใกล้ๆมีทั้งความสง่าความแข็งแรง และบวกกับความอ่อนโยนเขาเนี่ยแค่กระดิกขานิดเดียวเนี่ยเขา ทำเราเจ็บได้เลยอ่ะแต่ว่า ด้วยความที่เขาเป็นถึงแม้เขาจะตัวใหญ่อะแต่เขาถูกเขาใกล้ชิดกับมนุษย์นะฮะแล้วเขาก็มีความอ่อนโยนในตัวผมว่า มันเป็นสิ่งที่ใครมาก็ Amazing อ่ะ
สมัครโมโนแม็กซ์ดูหนังและซีรีส์มันๆ แบบเต็ม max ดูได้ไม่อั้นทุกที่ทุกเวลา กดสมัครเลย